ถ้าคุณต้องไปร้านอาหารที่สั่งอย่างได้อย่าง สั่งซุปได้สลัด สั่งสลัดได้แซนด์วิช และสั่งแซนด์วิชคุณอาจจะได้พาสต้า ร้านแบบนี้ไม่ว่าจะสั่งอะไรก็ได้รับอาหารผิดพลาด แต่ไม่น่าเชื่อสิ่งที่คุณได้กลับไปนั้น คือความสุขทางใจและรอยยิ้มค่ะ ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เชื่อว่าน่าจะมีคำตอบว่าความสงบสุข ความรัก ความอบอ้อมอารี การมีเพื่อนที่ดี หรือแม้กระทั่งการได้ทานอาหารดีๆค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณสมบัติเหล่านี้มันจะถูกรวมอยู่ที่คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ญี่ปุ่น เป็นร้านเล็กๆ มีแค่ 12 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ ร้านนี้อยู่ชานเมืองของกรุงโตเกียวนี่เองนะคะ แต่คอนเซปต์ของร้านน่าสนใจมาก นั่นคือสั่งอย่างได้อย่างค่ะ ได้ยินไม่ผิดหรอกนะคะ ถ้าคุณไปที่นั่นสั่งสลัดอาจจะได้เป็นซุปมา สั่งซุปได้แซนด์วิช สั่งแซนด์วิชคุณอาจจะได้พาสต้ามา ร้านอาหารแห่งนี้ถูกตั้งชื่อว่า Restaurant of Mistaken Orders หรือว่าร้านอาหารแห่งการรับออเดอร์ผิดพลาด สาเหตุก็เพราะว่าพนักงานในร้านนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ป่วยโรคความจำเสื่อม หรือว่า dementia นั่นเองค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนั้นอยู่ในสังคมของผู้สูงวัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหนึ่งที่ตามมานั่นก็คือโรคความจำเสื่อมนั่นเองค่ะ มีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นสูงถึง 2.3% ถ้าเทียบเป็นจำนวนแล้วก็คือ 4,600,000 คนเลยทีเดียว 2 ใน 3 เป็นผู้ป่วยโรคความจำเสื่อมเนี่ยจะถูกทิ้งให้อยู่บ้านตามลำพัง ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นวิถีชีวิตที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้จะมีอาการแย่ลงถ้าหากว่าถูกทิ้งให้อยู่บ้านตามลำพัง คาดว่าในปี 2025 อีกไม่กี่ปีที่จะถึงนี้ ประเทศญี่ปุ่นจะมีผู้ป่วยโรคความจำเสื่อมมากถึง 1 ใน 5 ค่ะ เจ้าของร้านแห่งนี้ชื่อว่าชิโร่โอมุนิ เขาเป็นโปรดิวเซอร์ของสถานีโทรทัศน์ NHK นะคะ มีอยู่วันหนึ่งเขาออกไปถ่ายสารคดีที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วยความจำเสื่อมหรือว่าโรคอัลไซเมอร์ แล้วก็เป็นศูนย์พักพิงค่ะ ซึ่งศูนย์แห่งนั้นเนี่ยเขาจะให้ผู้ป่วยพอที่จะทำงานได้ยังทำงานอยู่ เช่น บางคนก็ปลูกต้นไม้ ซักผ้าหรือว่าทำอาหาร พอในช่วงพักเบรกก็ไปทานอาหาร ซึ่งทางศูนย์นั้นก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยแหละค่ะ ช่วยทำอาหารให้ทาน มีคุณป้าคนหนึ่งน่ารักมาก มาบอกว่าเดี๋ยวจะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้เขาทาน ปรากฏ ชิโร่ก็นั่งรออยู่นานค่ะ ที่สุดแล้วสิ่งที่มาเสิร์ฟกลับกลายเป็นเกี๊ยวซ่า เขาบอกว่าจริงๆเขาควรจะต้องรู้สึกหงุดหงิดเพราะไม่ได้อาหารที่เขาสั่ง แต่สิ่งที่เขารู้สึกกลับกลายเป็นว่า เขามีความสุข แล้วเขาก็มีเสียงหัวเราะจากความผิดพลาดเหล่านั้นที่เกิดขึ้น ก็เลยได้เป็นไอเดียว่าน่าจะนำมาทำเป็นร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ เป็นลักษณะของร้าน pop-up ก็คือสามารถย้ายไปได้หลาย ๆ แห่ง เพื่อที่จะหมุนเวียนแล้วก็ไปดูแลผู้ที่ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมในแต่ละแห่ง พนักงานมีไม่มากค่ะ มีแค่ 6 คนหมุนเวียนกัน แล้วก็จะมีอาสาสมัครหนุ่มสาวที่คอยมาให้การช่วยเหลือด้วย แต่ละโต๊ะเนี่ยแทนที่เขาจะตั้งเบอร์โต๊ะ ก็จะใช้เป็นดอกไม้สีต่างๆ เพื่อช่วยให้พนักงานที่เป็นโรคความจำเสื่อมเหล่านั้นสามารถจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้น ชิโร่บอกว่าหัวใจสำคัญของร้านอาหารแห่งนี้ก็คือ อาหารต้องอร่อยทุกเมนูค่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณสั่งได้ผิดพลาดแค่ไหน อาหารที่ได้รับก็อร่อยทุกจาน เดินเข้าไปในร้านจะมีป้ายชัดเจนเลยนะคะว่าคุณอาจได้รับออเดอร์ผิดพลาดค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้มีการเก็บสถิติด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย เขาบอกว่าสถิติการจดออเดอร์ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 60% สถิติของการเสิร์ฟผิดอยู่ที่ 30% ค่ะ แต่สถิติความสุขของลูกค้าที่มาทานอาหารนั้นมากถึง 99% ค่ะ ลูกค้ารู้สึกยังไงบ้าง ลูกค้าแต่ละคนที่มาบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับอาหารที่ตรงกับที่ตัวเองสั่ง แต่พนักงานที่มาเสิร์ฟเนี่ยมาพร้อมรอยยิ้ม มาด้วยความตั้งอกตั้งใจ สิ่งเหล่านั้นแหละค่ะก็เลยทำให้เขาไม่รู้สึกเครียด ไม่รู้สึกหงุดหงิดเลย ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับอาหารที่ไม่ตรงกับที่สั่ง และที่สำคัญลูกค้าบอกว่าพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดอย่างมีความสุขจากการเสิร์ฟอาหารของพนักงานเหล่านี้ บางคนบอกว่ามาร้านนี้แล้วอบอุ่นหัวใจเหลือเกินค่ะ บางคนก็บอกว่าอยากให้มีร้านแบบนี้เยอะๆทั่วไปมากๆผู้ป่วยความจำเสื่อมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากพวกเราเลย เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะไม่เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับพวกเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ร้านอาหารแห่งนี้ได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลก ชิโร่ผู้เป็นเจ้าของร้านอาหารบอกว่าเขาอยากให้ร้านแห่งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก อยากได้เห็นสังคมมีความเอื้ออารีและโอบอ้อมอารีต่อกันมากยิ่งขึ้น อยากให้ผู้ป่วยได้มีงานทำได้รับการยอมรับและได้รับความเห็นอกเห็นใจจากคนอื่น และนี่จะเป็นการมอบโอกาสให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ ร้านกาแฟ Alto Coffee Roaster สาขาสวนเพลินพระราม 4 นะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาติดตามกับ nippononline กันได้ใหม่ทาง Dummies TV Thailand อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกลับมาติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ